สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กันในเกม Retail Royale นะครับผม หรือว่าเกมหุ่นตีกันนะครับผมเพื่อเป็นที่หนึ่ง เป็นแนว Battle Royale นี่แหละผมว่านะ ผมก็เพิ่งโหลดมา ไปเราไปลองดูกันเลย เอ่อ Free for All แล้วกัน ตียับ อ๋อ มีคนทั้งหมด สิบหก คนนะครับ ไม่เยอะนะ น่าจะเป็นเกมไว เดี๋ยวผมจะเป็นที่หนึ่งให้ดู เอ่อ อะไรเนี่ย หาจุดลงหรือเปล่า อ๋อ ผมลงตรงนี้แล้วกัน ใช่ไหม Select Zone ไหนอะอ๋อ นี่ไง ผมลงตรงนี้แหละ ได้ไหม ได้ไหม โอ้โอ้โอ้ยมันลื่นเหลือเกิน เอ้า อะไรเนี่ย เปิดแล้ว ผมต้องหาของก่อน เหมือนอยู่ในร้านอีเกียนะครับ หาของก่อน หาของก่อน อยู่แถวไหนได้เนี่ยของเนี่ย หาขวานหาอะไรเงี้ย หรือว่าผมมีขวาน ไม่มี นี่เลย ไปแล้ว วิ่งก่อน โอ้ย เจ็บเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เบาเบา ผมได้ยินเสียงเหมือนคนอยู่แถวนี้เลย เปิดก่อน เฮ้ย รู้เหรอ กด E ไม่เห็นได้อะไรเลย ตรงนี้เหรอ เฮ้ย เฮ้ย คนมาแล้ว อย่า อย่า เพื่อนชาย อย่า ง้างหมัด มีเสียงง้างหมัดด้วยนะครับ
Can't speak. Yo.
เฮ้ย เหมือนเขาจะคุยกับผมนะ
Yeah,
คุยได้ด้วยเหรอ เฮ้ย มีคน มีคนแจม
I gotta kill you, motherfucker.
ผมยังไม่รู้เลยว่าปุ่มคุยตรงไหน อืม เฮ้ย ผมเขาจะล่าผมอย่างเดียวเลยเนี่ย เฮ้ย อย่า ไอ้นี่ก็นะ ผมวิ่งแล้ว วิ่งทันอยู่แล้ว แม่ เอาไปไหนแล้วอะ เซ็งเลยไม่ตามผมแล้ว เอานี่ดีกว่า ถังระเบิดนะครับ นี่แน่ โดนไหม เฮ้ย โดนปะวะ นี่เลยตามล่าเลยครับ นี่แน่ เฮ้ย ไม่ได้ ศึกปาของแล้ว ศึกปาของแล้วหนึ่ง นี่แน่ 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 อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเจ็บ เจ็บ นี่แน่ อุ๊ย ไม่ได้นะครับ เฮ้ย ใจเย็นไอ้หนุ่ม ใจเย็น อืม อืม นี่แน่ โดนไหม ผมไม่รู้ว่าโดนไหม เอานี้เอาก่อน เอานี้ดีกว่า โอ้ยมันระเบิดยากจัง เฮ้ย มีคนตายหรือเปล่าเมื่อกี้ ผมไปก่อนแล้วกัน ตรงนี้ไม่ปลอดภัย หลบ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  มันหาขวานหาอะไรงี้ยากจังอะ ตอนฝึกเล่นยังมีขวานอยู่เลย อยู่แถวไหนเนี่ย หรือผมต้องคราฟเอง เพราะมันมีให้คราฟด้วย พอไหมเนี่ย อะไรอะ Wooden Arrow โอ้ ได้แต่อันนี้ โถ่เอ้ย เฮ้ย อย่าเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ของหนัก ของหนัก อืม หนีก่อนครับ เฮ้ย เอ้า โห แล้วโยนไปตรงนู้นน่ะ นี่ไง โดนครับ โดน เจ็บไปหนึ่ง เฮ้ย เก็บสิ อืม โดน เฮ้ย ไม่ใช่ เฮ้ย เฮ้ย วงบีบ วงบีบ วิ่งก่อน วิ่งก่อน อืม โดน เฮ้ย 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 ตัดวะเนี่ย อืม หลบก่อนนะครับ เฮ้ย ผมเหนื่อย เหนื่อย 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 เฮ้ย หืม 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 อื้อหือ โอ้โห เลือดเหลือสิบแปด อย่า อืม โอ้โห เลือดเหลือสอง โอ้ ทางตัน ฟุบฟุบ หลบได้ ไปแล้ว เฮ้ย อย่า อย่าทำร้ายกันดิ แล้วก็หุ่นเหมือนกันน่ะ อืม อุ๊ย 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 เรียบร้อยครับ ผมไม่ไหวนะครับ ผมไม่มีของ โอ้ แล้วมันถือชะแลงมาไล่ตีเลยอะ ไปเดี๋ยวเราไปลองรีแมตช์กันอีกสักรอบครับ มาเรามาเริ่มกันใหม่นะครับผม เดี๋ยวหาที่ลงก่อน ตรงนี้แล้วกัน Storage Mid East กับผมก็ได้ทำการลงจอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาหาของก่อนเลย ตามห้องแล้วกัน ไหน เมื่อกี้ที่ลองใช้ลูกธนูไปแล้วใช้ไม่ได้นะครับผม ไม่สามารถเอามาแทงใครได้ คงจะ อ้าว นี่มันโต๊ะคราฟนี่หว่า ขวานใช้อะไรอะเหล็กกับไม้ สามสิบ อัน โห เยอะไปเปล่า เริ่มเลยแล้วกัน ต่อย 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 เหมือน Minecraft เลยนะครับ ต้องต่อยแล้วก็หาวัตถุดิบอะไรงี้เอง โอ้โห ได้ทีละหนึ่ง ยากไปไหมเนี่ย แล้วมันเอา สามสิบ อย่างว่าแหละครับ มันเป็นของโหดสุดมั้ง ผมได้ยินเสียงคนนะ ใกล้ๆเลยเนี่ย เฮ้ย มันเปิดได้แล้ว อ๋อ ต้องรอเป็นสีเขียวนะ ถึงจะเปิดได้ ได้ไร โอ้โห มาแล้วลูกจ๋า ขวานที่ลูกอยากได้ มา ขอจามหน่อย วิ่ง วิ่ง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  เฮ้ย ผมเจอคนแล้ว ไม่ใช่เจอคนสิ เจอหุ่น หุ่นถืออะไร ไม้แบต จะไปตีแบตที่ไหนครับ จะไปตีแบตที่ไหนครับ โดนลบเก้า ตามครับ ตาม อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีปืน โอ้โห โอ้โห เกินไปเปล่า อุ้ย โอ้แล้วตะปูปักหัวผม เฮ้ย โอ้โห ขี้โกงอ่ะ อือหือ อือหือ มึน โดน ผมต้องตีโดนหัวนะถึงจะสตัน นี่ไง สตันแล้ว ตามต่อ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห ไม่ไหวนะ โอ้โห แล้วมีปืน เฮ้ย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  โอ้โห โอ้โห อย่างรัว โอ้ย คนนี้มันเซียนน่ะ ไม่ไหวเลยอ่ะ โอ้โห แล้วที่สิบห้า ไม่ไหวเลย สงสัยต้องไปฝึกมาใหม่นะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมที่ผมว่าค่อนข้างสนุกอยู่นะ ถ้าเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ย มันมีดูโอด้วยมั้งเนี่ย ดูโอ Free for All Rank เนี่ย ไม่มีสามคนนะครับผม แต่เป็นเกมที่สนุกนะครับผมว่า แล้วก็ฟรีด้วยใน Steam ถ้าใครสนใจก็สามารถไปหาโหลดมาเล่นได้นะครับผม เกมปั่นๆอย่างนี้ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ